สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว
สวัสดีค่ะ
Stand on Stage Channel ทุกท่าน วันนี้นะคะ อี พี นี้กับเพื่อนกันพันอาชีพ เรามีแขกรับเชิญคนพิเศษอีกแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากผู้บริหารนะคะจากบริษัทประกันชื่อดังเลยเนาะที่คลุกคลีอยู่ในวงการของการทำธุรกิจประกันมาอย่างยาวนานเนาะวันนี้พี่เขาจะมีมุมมองแล้วก็มีคำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการใช้บริการในเรื่องของสินค้าและบริการจากบริษัทประกัน เดี๋ยวเราลองมาฟังนะคะ รายละเอียดแล้วก็สิ่งที่พี่เขาจะมอบให้กับพวกเรานะคะพาไปแนะนำให้รู้จักกับพี่แป๊กพี่แป๊กแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะก็สวัสดีค่ะ พี่แป๊กนะคะ พัชรินทร์อุทนันท์นะคะ ก็ตอนนี้ตำแหน่งผู้จัดการภาคอาวุโส บริษัทอาริอันอยุธยาค่ะ
ค่ะค่ายอาริอันอยุธยานะคะพี่แป๊กทำงานอยู่ในธุรกิจประกันนี้นานหรือยังคะ
ใช่ค่ะ ปีนี้เข้าปีที่สิบแล้วค่ะ
สิบปีค่ะท่านผู้ชม
สิบปีค่ะค่ะ
แปลว่าก็เห็นการเปลี่ยนแปลงเห็นพัฒนาการของธุรกิจนี้มาพอสมควรเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะอยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าธุรกิจประกันเนี่ยมันมีประโยชน์หรือว่ามันคนทั่วไปจะใช้ประโยชน์จากสินค้านี้ได้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ ธุรกิจประกันนะคะ มันเป็นสินค้าที่เขาเรียกว่าวางแผนทางการเงินให้กับลูกค้าเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการวางแผนในเรื่องเกี่ยวกับมรดกความคุ้มครองชีวิต
ค่ะ
หรือวางแผนเกษียณนะคะ
อืม อืม
วางแผนเรื่องสุขภาพนะคะ เรื่องโรคร้ายแรงต่างๆเป็นการวางแผนทางการเงินให้กับลูกค้าครบวงจรเลย
อ๋อ ค่ะ อ๋อแปลว่าดูแลอย่างรอบด้านเลยใช่ไหมคะ
นะคะ ใช่ค่ะ
แล้วกลุ่มคนที่จะสามารถใช้สินค้าแล้วก็บริการเรื่องของการวางแผนการเงินเนี่ยเป็นใครได้บ้างคะพี่แป๊ก
จริงๆตั้งแต่เกิดเลยก็ได้นะคะ
อ้าว
ถูกไหมคะ เพราะว่าเวลาถ้าเราเกิดมาปุ๊บนะคะ
ค่ะ
เอ่อเอ่อเขาเรียก
จะใช้สินค้าประเภทไหนดีคะถ้าเป็นอ่า
ถูก <laughs> ก็เป็นค่ารักษาพยาบาลถูกไหมคะเดี๋ยวนี้
ค่ารักษาพยาบาลสำหรับเด็กเล็กแรกเกิดอ่า
ใช่ ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ค่ารักษาพยาบาลมันก็แพงมากแล้วเด็กเล็กก็โอกาสที่จะป่วยจะอะไรเยอะแยะเลยนะคะ
อ่า เนาะซึ่งเวลาเข้าโรงพยาบาลทีหนึ่งก็ค่าใช้จ่ายสูงจุกๆเลยสำหรับพ่อแม่เนาะใช่ไหมคะแล้วถ้าเป็นวัยทำงานล่ะคะพี่แป๊กจะได้ใช้ประโยชน์จากสินค้าได้ยังไง
ใช่ค่ะค่ะ ถ้าเป็นวัยทำงานก็ในเรื่องการใช้ในเรื่องการวางแผนภาษี
อ่า
การลดหย่อนภาษีถูกไหมคะว่า
อ่าอันนี้ก็สำคัญเนาะ
สำคัญมากเพราะว่าสรรพากรเขาให้สิทธิ์ของตัวประกันชีวิตกับประกันสุขภาพสามารถลดหย่อนภาษีได้ถึงรวมกันสามแสน
ค่ะ ค่ะ อ่าเด็กรักษาสุขภาพได้เนาะมีประกันสุขภาพให้เรื่องของคนทำงานก็ลดหย่อนภาษีได้แล้วถ้าคนในที่แบบไม่ต้องทำงานแล้วล่ะคะพี่แป๊กยังซื้อประกันได้ไหมคะ
นะคะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ คนที่ไม่ต้องทำงานแล้วก็ยังต้องใช้ในเรื่องสวัสดิการค่ารักษาพยาบาล
อ๋อ
ถูกไหมคะแล้วก็วางแผนในเรื่องเกษียณ
ค่ะ อ่า
เพราะเกษียณไปถ้าไม่ได้ทำงานก็
เราจะเอาเงินที่ไหนใช้
เราใช่เราจะไม่มีเงินใช้ในตรงนี้เราก็สามารถวางแผนเพื่อให้เงินเราออกมาในช่วงที่เราเกษียณไม่ได้ทำงานเพื่อให้เงินก้อนนี้เราสามารถใช้ชีวิตใช้ไปเที่ยวใช้มาใช้ค่ารักษาพยาบาลจนถึง
อ๋อ
แปดสิบ เก้าสิบ อายุยืนที่เราจะถึงตรงนั้นได้เลย
อืม โหน่าสนใจมากๆเลย
คือวางแผนครบวงจรตั้งแต่เกิด
เนาะจนกระทั่งถึงวันเกษียณเลยอ่าก็เรียกว่า
จน ใช่ถึงวันเกษียณเลยค่ะ
แรกเกิด day one ก็สามารถที่จะมาปรึกษาติดต่อกับนักวางแผนทางการเงินตัวแทนประกันชีวิตได้เนาะ
ใช่ค่ะ
และอายุสูงสุดที่จะสามารถใช้บริการจากบริษัทอลิอันอยุธยาหรือว่าธุรกิจประกันทั่วไปเท่าไหร่คะพี่แป๊ก
อายุสูงสุดในเรื่องประกันสุขภาพก็เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบอ่าโอเคค่ะก็น่าสนใจมาก
ค่ะค่ะ นะคะก็ยังสามารถทำประกันสุขภาพได้
โอเคแล้วเท่าที่พี่แป๊กอยู่ในวงการของการทำประกันมาสิบปีแล้วเนี่ยค่ะอยากพี่แป๊กช่วยวิเคราะห์นิดนึงว่าข้อดีของธุรกิจประกันเนี่ยมันมีอะไรบ้างคะพี่แป๊ก
ค่ะ ค่ะก็ตอนนี้นะคะธุรกิจประกันเนี่ยเป็นธุรกิจที่อินเทรนด์มากนะคะเอ่อเพราะว่าจะเห็นว่าจะมีเด็กรุ่นใหม่นะคะ Gen Gen Y Gen Z มาทำเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ โอ้จริงจริง
แล้วก็คนที่เกษียณ นะคะก็ยังมาทำต่อได้เพราะว่าธุรกิจประกันเป็นธุรกิจที่ไม่เกษียณไม่มีวันเกษียณทำได้ไปเรื่อยๆ
ค่ะ ทำได้ไปเรื่อยๆว้าว
ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเราไม่ต้องลงทุนสต็อกของ
อ่าอันนี้น่าสนใจค่ะ
นะคะเราไม่ต้องไม่ต้องสต็อกของเพราะฉะนั้นเรื่องการขาดทุนไม่ต้องไม่ต้องกังวลเลยเพียงแต่ว่าเราต้องมีการสอบ
ไม่ต้องห่วงเลย
license
อ
นะคะมาสอืบใบอนุญาตอบรมเป็นตัวแทนแล้วก็มีอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำงานก็จะเป็นพวก
ม ค่ะ
iPad พวกอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองแล้วก็
อืมก็เป็นสิ่งที่เรามีอยู่แล้วเนาะพี่แป้งเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็ลงทุนเวลามาเรียนรู้
อ่าอันนี้สำคัญเลยเนาะต้องพัฒนาความรู้ด้วย
นะคะเพราะว่าเรา ใช่เพราะว่าตัวแทนที่มีความรู้ก็จะช่วยลูกค้าได้
อ่า
นะคะเราก็ต้องมาเรียนรู้พัฒนา
ค่ะเนาะ
นะคะในเรื่องสินค้าในเรื่องการขายในเรื่องต่างๆนะคะ
อืมก็แปลว่าถ้าใครที่สนใจอยากจะมาทำธุรกิจนี้ก็สามารถที่จะผันตัวเองเนาะจากลูกค้ามาเป็นตัวแทนประกันได้เพียงแต่ว่าต้องมาสอบใช่ไหมคะพี่แป๊ก
ค่ะอ๋อ ใช่แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถปรับตำแหน่งได้ตลอดเวลานะคะคือคือไม่ต้องรอหัวหน้าเก่าเกษียณตำแหน่งไม่มีเนาะเราก็สามารถ
อ่า ถ้าใครที่หมดหวังจากเรื่องของการก้าวหน้าตำแหน่ง manager รั้งท้ายเนี่ยให้ย้ายผ่านผันตัวเองมาทำธุรกิจประกันได้เลยเพราะสามารถที่จะโปรโมตตัวเองได้แม้กระทั่งวัยเกษียณก็ยังสามารถที่จะโปรโมทได้เนาะ
ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องเรื่องรายได้
ค่ะ ค่ะ
เรื่องรายได้ไม่ไม่จำกัดขึ้นอยู่กับความสามารถเรานะคะว่าเราขยันมากก็ได้มากขยันน้อยก็ได้น้อยนะคะก็
ว้าว อ่า อันนี้เรื่องจริงเลยใช่ไหมคะทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยเนาะอืม
ใช่ค่ะ ค่ะ ตามค่าความสามารถของเราได้เลยนะคะ
อืมโอเคน่าสนใจมากๆเลยแล้วหลายคนบอกว่าประกันขายยากไม่ไม่กล้าไปเป็นตัวแทนประกันเพราะรู้สึกว่าลำบากใจจริงไหมคะพี่แป๊ก
ค่ะ คือถามว่าเดี๋ยวนี้ประกันเนี่ยมันก็เป็นมันมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่ที่คนส่วนใหญ่ต้องมี
ค่ะ
ถามว่าขายยากก็คืออาจเราอาจจะยังไม่ไปตรงใจของลูกค้าในเรื่องความต้องการของลูกค้าว่าเขาต้องการจะทำช่วงนี้ไหมหรือลูกค้าอาจจะยังไม่พร้อมเรื่องเงิน
อืม อื
เพราะฉะนั้นตัวประกันเนี่ยเป็นสถิติอยู่แล้ว
ม ค่ะ
นะคะเราไปพบลูกค้าเราไม่ได้เจอหนึ่งรายขายได้หนึ่งราย
อื
นะคะพบสิบคนอาจจะขายได้หนึ่งรายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ม ก็มีโอกาสที่จะถูกปฏิเสธได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะค่ะ
อยากให้พี่แป๊กเอ่อช่วยวิเคราะห์นิดนึงค่ะจากกระแสข่าวตอนนี้ค่ะที่มันก็มีโด่งดังเนาะเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจเครือข่ายแล้วก็มีผู้เสียหายจำนวนมากเลยอ่ะอยากให้พี่แป๊กช่วยแสดงความคิดเห็นนิดนึงค่ะว่าเกี่ยวกับข่าวที่เกิดขึ้นนะคะพี่แป๊กมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็คือถ้ามองมองในเรื่องธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันจะเป็นสินค้าคนละแบบกับของประกัน
ค่ะ
นะคะคือของประกันก็คนก็มองว่าเป็นวางแผนการเงินเป็นงานขายเหมือนกันถูกไหมคะแต่ทางของประกันเนี่ยมันจะเป็นขายในเรื่องขายสวัสดิการขายความคุ้มครอง
ค่ะ ค่ะ
ขายเรื่องเอ่อเงินเกษียณวางแผนเกษียณเพราะฉะนั้นเป็นเป็นการที่ลูกค้าซื้อแล้วเนี่ยมันได้ได้ประโยชน์
อืม ได้ใช้แน่ๆ
ได้ใช้แน่ๆส่วนในเรื่องธุรกิจเครือข่ายนั้นอ่ะมันจะเป็นสินค้าที่จะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับอาจจะเป็นอุปโภคบริโภคอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะ
อ่า เนาะ มีความแตกต่างกัน
มีความแตกต่างกันนะคะคนคนละแบบกัน
อืมซึ่ง แน่ๆเลยที่พี่แป๊ะบอกก็คือสินค้าประกันไม่ต้องสต็อกไม่ต้องเป็นห่วงเราไม่ได้ใช้เงินลงทุนจำนวนมากที่เราจะต้องเข้าสู่วงการแล้วก็จะต้องมาสต็อก
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
สินค้าประกันไม่เป็นไม่เจอแบบนั้นอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็ปลอดภัยไว้ใจได้เนาะสุดท้ายนี้อยากให้แป๊ะฝากอะไรนิดนึงกับคนดูที่อาจจะกำลังลังเลหรือว่ากำลังรู้สึกว่าหมดทางหรือว่ากำลังถึงทางตันเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานในปัจจุบันแล้วอยากจะก้าวก้าวเข้าสู่ธุรกิจประกันค่ะพี่แป๊ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะก็จริงๆแล้วนะคะพี่แป๊กก็เป็นคนหนึ่งที่เข้ามาสู่ธุรกิจประกันไม่ได้เร็วมาก
ค่ะ
นะคะเพราะว่าเพิ่งเข้ามาไม่นานเองนะคะเพราะฉะนั้นแต่มองว่าเดี๋ยวนี้ธุรกิจประกันมันเป็นธุรกิจที่ คนส่วนใหญ่เข้าใจ นะคะแล้วก็การทำงานเนี่ยมันเป็นการทำงานที่เหมือนเราไปให้ประโยชน์กับกับลูกค้ากับคนที่เราจะไปคุยนะคะตรงนี้มันเป็นงานที่มีคุณค่าเพราะว่าเราไม่ได้ชวนเขาเสียเงินเราชวนเขาเข้ามาเออเราชวนลูกค้าเนี่ยได้ประโยชน์นะคะอันนี้มันเป็นสิ่งที่ที่สำคัญนะคะเพราะฉะนั้นคิดว่าถ้าถ้า
อืม
ใครสนใจอยากจะมาลองทำธุรกิจประกันก็เข้ามาดูก่อนก็ได้ที่นี่เราไม่ได้บังคับเหมือนเหมือนเหมือนเมื่อกี้ที่ต้อมพูดเหมือนธุรกิจเครือข่ายถูกไหมคะ
ค่ะ
ถ้าคุณสนใจก็แค่มาสอบอบรมเป็นไลเซนส์แล้วก็มาฝึกเรียนรู้ เราก็ยังไม่รู้เราเราชอบไม่ชอบเราทำได้ไม่ได้ก็ค่อยๆมาฝึก
อืม ใช่ ลองเปิดใจเนาะเปิดโอกาสให้เวลากับตัวเองค่ะ
ให้เวลา ค่ะใช่ ค่ะหรือว่าให้เวลากับงานนี้สักหกเดือนถ้าเราทำไม่ได้เราก็อาจจะไปทำที่อื่นเออทำอย่างอื่นต่อก็ได้
อ่า เนาะเรียกว่าไม่ลองไม่รู้นะคะกับธุรกิจนี้นะคะซึ่งเรียกได้ว่าเป็นธุรกิจที่มาแรงแล้วก็พี่แป๊กบอกเลยว่าคนรุ่นใหม่ไฟแรงเดี๋ยวนี้มาทำธุรกิจนี้กันเยอะมากนะคะรวมถึงไม่ต้องไม่จำเป็นต้องเป็นพนักงานประจำก็ได้ถูกต้องไหมคะพี่แป๊กสามารถทำเป็นพาร์ทไทม์ก็ได้เนาะอ่าแค่มี
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
iPad เครื่องเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ
สามารถไปกันได้ทุกที่แต่ว่าต้องผ่านการสอบด้วยนะคะเนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคนดูท่านไหนที่สนใจนะคะก็สามารถติดต่อมาได้นะคะเราก็จะเป็นตัวกลางให้เนาะสำหรับคนที่สนใจนะคะเดี๋ยวจะส่งต่อให้พี่แป๊กนะคะสำหรับคนที่สนใจอยากเข้าสู่ธุรกิจประกันนะคะก็วันนี้นะคะขอบคุณพี่แป๊กมากๆเลยนะคะสำหรับคำแนะนำดีๆรวมถึงความคิดเห็นด้วยนะคะก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับคนดูนะคะแล้วเอาไว้พบกันใหม่ใน
ค่ะค่ะ
อี พี หน้านะคะขอบคุณสำหรับการติดตาม Stand on Stage Channel ค่ะบ๊ายบายค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ